ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
พาคุณผู้ชมกลับมานะครับมาดูสถานการณ์การเมืองในบ้านเรากันบ้างวันนี้ถือเป็นอีกหนึ่งวันที่มีความเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองนะครับนอกเหนือจากกลุ่มราษฎรที่เขาจะไปยื่นหนังสือเนี่ยที่รัฐสภานะไปเป็นการยื่นหนังสือข้อเรียกร้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญยังมีอีกสองกลุ่มครับนั่นก็คือมวลชนกลุ่มประชาชนคนไทยนำโดยทนายนกเขาและก็กลุ่มคนไทยไม่ทนนำโดยคุณจตุพรพรหมพันธ์ที่นัดหมายจะเดินไปที่ทำเนียบรัฐบาลขอให้นายกลาออกวันนี้เรามีผู้สื่อข่าวนะครับเกาะติดอยู่ทั้งสองกลุ่มนี้ติดตามกับคุณเออนุศักดิ์ภูมิเทศรายงานสดเข้ามาจากพื้นที่ครับเชิญครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่แยกสะพานผ่านฟ้าลีลาศนะครับบรรยากาศเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับมวลชนกลุ่มคนไทยไม่ทนได้เข้ามาปักหลักอยู่ในพื้นที่ตรงนี้นะครับมีจุดประสงค์เดียวคือขับไล่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับให้ออกจากตำแหน่งด้วยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งทางฝั่งของแกนนำนะครับตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าจะมีการเคลื่อนขบวนไปที่ทำเนียบรัฐบาลหรือไม่ครับ คุณผู้ชมครับบรรยากาศของ แยกสะพานผ่านฟ้าลีลาศตอนนี้นะครับก็เต็มไปด้วยมวลชนกลุ่มคนไทยไม่ทนนะครับซึ่งตั้งแต่ ช่วงบ่ายสามโมงที่ผ่านมานะครับมวลชนก็ทยอยเดินทางเข้ามาปักหลักที่บริเวณแยกสะพานผ่านฟ้าลีลาศแห่งนี้นะครับซึ่งขณะนี้กลุ่มผู้ชุมนุมได้ปิดถนนนครสวรรค์ฝั่งขาเข้าที่จะมุ่งหน้าไปยังอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและสนามหลวงนะครับ วันนี้ฝั่งผู้ชุมนุมได้เอารถขยายเสียงมาทั้งหมดสามคันเพื่อใช้เป็นเวทีในการปราศัยโดยแกนนำได้สลับกันขึ้นเวทีเล่นดนตรีสร้างสีสันพร้อมกับเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งและให้เลือกบุคคลอื่นเข้ามาทำหน้าที่แทนรวมถึงเรียกร้องให้ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ที่มีความเป็นประชาธิปไตยอีกด้วยนะครับโดยแกนนำคนสำคัญอย่างนายจตุพรพรหมพันธ์นะครับวันนี้ก็ได้บอกว่าตอนนี้ยังรอให้ผู้ชุมนุมเข้ามาเพิ่มเติมในพื้นที่นะครับแต่ถ้าถามว่า
นะครับณเบื้องต้นก็ยังยืนยันว่าจะไปทำเนียบรัฐบาลกันอยู่
พร้อมเดินขบวนไปที่ทำเนียบรัฐบาลหรือไม่เจ้าตัวก็ยืนยันว่ามีความพร้อมอย่างเต็มที่นะครับอย่างไรก็ตามก็ต้องรอปรึกษากับแกนนำคนอื่นๆก่อนว่าจะเอาอย่างไงต่อไปนะครับและจะประกาศความชัดเจนบนเวทีอีกครั้งครับ
ทำเนียบรัฐบาลกันอยู่ต้นก็ยังยืนยันว่าจะไปทำเนียบรัฐบาลกันอยู่แต่อุปกรณ์ทุกอย่างเตรียมพร้อมสำหรับการเดินอยู่แล้ว นะครับหมายความว่ารถเครื่องเสียงสามคัน นะครับก็จัดอย่างครบถ้วนที่สามารถเคลื่อนได้ตลอดระยะเวลานะครับเราก็จะได้เตรียมความพร้อมเนื่องจากว่า ต้องการวัดหัวใจประชาชนกันว่ามีความพร้อมกันขนาดไหน นะครับยังไม่ได้ใช้วิธีระดมคนกันเลยนะฮะ แต่ว่าเป็นการ พร้อมเพราะต้องการจะพิสูจน์พี่น้องประชาชนกัน นะครับพร้อมกันตอนไหนก็ขยับกันตอนนั้น
คุณผู้ชมครับวันนี้พลตำรวจตรีปาศัยจิตตสนธิผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งได้เดินทางเข้ามาพูดคุยกับแกนนำกลุ่มผู้ชุมนุมพร้อมขอร้องให้ทำกิจกรรมอย่างสร้างสรรค์ไม่ใช้ความรุนแรงเบื้องต้นทางผู้ชุมนุมนะครับยังไม่ได้ขออนุญาตในการชุมนุมพร้อมขอร้องให้แกนนำได้ทำการเปิดถนนเนื่องจากอาจจะส่งผลกระทบกับประชาชนเนื่องจากเป็นเวลาช่วงเลิกงานนั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้ตำรวจก็ยืนยันนะครับว่าผู้ชุมนุมนั้นไม่สามารถปิดถนนเพื่อที่จะค้างคืนได้ไม่ว่าจะขออนุญาตหรือไม่ขออนุญาตก็ตามนะครับพร้อมกับย้ำนะครับให้ผู้ชุมนุมได้คำนึงถึงความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า อีกด้วยครับ คุณผู้ชมครับแม้ว่าจะยังไม่มีความชัดเจนจากทางฝั่งของแกนนำนะครับว่าจะมีการเคลื่อนขบวนไปที่ทำเนียบรัฐบาลหรือไม่แต่ว่าโดยรอบแยกสะพานผ่านฟ้าลีลาตอนนี้มีตำรวจควบคุมฝูงชนประมาณหนึ่งกองร้อยนะครับคอยสแตนบายอยู่เพื่อที่จะเฝ้าสังเกตการความเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ชุมนุมนั่นเองซึ่งถ้ามีการเคลื่อนไหวไปจริงๆนะครับคาดว่าตำรวจจะมีการให้ใช้เส้นทางของถนนนครสวรรค์มุ่งหน้าไปที่แยกนางเลิ้งเพื่อที่จะไปทำเนียบรัฐบาลนะครับและจะไม่อนุญาตให้กลุ่มผู้ชุมนุมเดินผ่านถนนราชดำเนินนอกนั่นเองนะครับหากมีความคืบหน้าใดๆเดี๋ยวทีมข่าวปักหลักอยู่ที่นี่แล้วจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับและนี่คือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นครับอนุศักดิ์ภูมิเทศรายงานสดจากแยกสะพานผ่านฟ้าลีลาศครับ
ขอบคุณคุณอนุศักดิ์ภูมิเทศนะครับเอาบรรยากาศมาให้คอการเมืองรับชม แล้วก็ใครก็ตามที่มีธุระแถวนั้นก็
ครับ
วางแผนเส้นทางก่อนการเดินทางครับ
ครับผมนะฮะเอาหวังว่าจะไม่ลุกลามบานปลาย
ใช่ครับ
นะครับ เอาเท่าที่ข้อเรียกร้องส่งไปทำได้อย่างไร
ครับ
อันนี้ต้องเป็นเรื่องของสภาแล้วล่ะนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ